ในตำบลแม่กาษา มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย โดยเฉพาะศาลเจ้าแม่อุสา เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ทุกคนนิยมไปกราบไหว้สักการะกัน การเดินทาง เมื่อถึงทางสามแยกซุ้มแม่ขึ้นสามท่า บนเส้นทางสายแม่สอดแม่ระมาด ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปตามเส้นทาง เมื่อเจอสามแยกศาลาเจ้าแม่หลักเมืองของหมู่บ้านแม่กาษา ให้เลี้ยวขวาตรงไปจนพบสี่แยก จะมีป้ายบอกทางไปศาลเจ้าแม่อุสาเป็นเส้นทางเดียวกับบ่อน้ำพุร้อน เมื่อถึงบ่อน้ำพุร้อน จะพบสามแยกไปเขื่อน ถึงจุดหมายแล้ว ให้เลี้ยวขวาตรงขึ้นไป เมื่อไปถึงศาลเจ้าแม่อุสาจะพบสระน้ำบริเวณกว้างที่ศาลาเจ้าแม่อุสา จะมีซุ้มทางเข้าไปกราบไหว้สักการะแม่อุสา จะพบสะพานแขวนให้ค่อยๆเดินลงไปเพื่อจะได้กราบไหว้กัน คนส่วนใหญ่จะนำธูปเทียนมากราบไหว้ ให้ความศรัทธาสักการะกัน สามารถให้ความเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อนได้ตั้งมากมาย